บทที่ 40 จากเขื่อนภูมิพลอันแห้งแล้งและร้อนอบอ้าว ระหว่างขุนเขามาสู่ตัวเมืองของจังหวัดตาก ซึ่งห่างกัน 60 กิโลเมตรเศษ พ่อเลี้ยงพูนทวีพาสตรีที่เขารักเดินทางในระยะเพียง1 ชั่วโมง ขับรถจี๊ปตระเวนไปตามถนนเพื่อชมสภาพบ้านเมืองอีกประมาณครึ่งชั่วโมง ก่อนแวะเข้ารับประทานอาหารในร้าน เขาถามรจนาไฉนอย่างรอบคอบว่า คุณรจนาไฉนต้องการพักผ่อนสักชั่วโมงไหมครับ ดิฉันไม่ได้เหนื่อยอะไรเลย หญิงสาวส่ายหน้าปฏิเสธ ถึงจะเหนื่อย พ่อเลี้ยงจะพาไปพักผ่อนที่ไหนคะ ผมมีบ้านเพื่อนฝูงอยู่ 2-3 บ้าน คุณอาจจะใช้ห้องน้ำได้อย่างสบาย แต่ตอนนี้ดิฉันยอมรับสภาพค่ะ ว่ายังไม่อยากรู้จักใครเพิ่มเติมอีกเลย รจนาไฉนบอกเสียงแผ่วเบา กรุณาอย่าเพิ่งคิดว่าเป็นคนใจคอคับแคบเลยนะคะ พูนทวียิ้ม ผมเข้าใจ แต่การอยู่คนเดียวในยามทุกข์นั้น มันทำให้ฟุ้งซ่านนะ แต่ดิฉันก็ไม่ได้อยู่คนเดียว ดิฉันยังมีคุณพูนทวีอีกทั้งคน หญิงสาวพูดอย่างเอาใจ และยิ้มเล็กน้อย เมื่อเขาสบสายตาเธออย่างปลาบปลื้มและคนภาคภูมิ ที่ยังไม่รู้อยากรู้จักใครหน้าใหม่ๆก็เพราะเกรงว่าอารมณ์ของเราไม่แจ่มใสพอที่จะทำให้เพื่อนใหม่เขาเกิดความสบายใจหรอกค่ะ เดี๋ยวเขาแอบนึกในใจว่าพ่อเลี้ยงไปคว้าเอายายหน้ามุ่ยอะไรมาแนะนำก็ไม่รู้ จะเสียหน้าพ่อเลี้ยงไปเปล่าๆ คิดมาก เขาตำหนิอย่างถือสนิท แล้วเน้นเสียงอย่างหนักแน่นว่า คนอื่นที่จะเห็น คนอื่นที่ไหนจะมองเห็นว่าคุณไม่มีเสน่ห์น่าคบก็ตามที สายตาของผมจะไม่พลอยสั่นไปด้วยเป็นอันขาด คุณรจนาไฉนแม้ว่าเราจะรู้จักกันน้อยเหลือเกิน แต่ไมตรีจิตก็ไม่เคยกำหนดเวลาให้ใครได้ว่ากี่ปีกี่เดือนจึงจะคุ้นเคยกันได้ ขอบคุณค่ะ ดิฉันเองก็เชื่อเช่นเดียวกับพ่อเลี้ยง เพราะฉะนั้นดิฉันก็รู้สึกอุ่นใจและปลอดภัยอย่างประหลาดเมื่อมากับพ่อเลี้ยงอย่างนี้ แต่เราจะต้องกลับถึงบ้านก่อนค่ำ ไม่จำเป็นค่ะ รจนาไฉนมองหน้าเขาอย่างดื้อดึง เราจะเที่ยวและจะกลับตามเวลาที่เราปรารถนา โดยไม่ต้องคำนึงถึงสิ่งใดหมด อ้อ พ่อเลี้ยงว่าจะพาดิฉันเที่ยววนอุทยานลานสางไม่ใช่หรือคะ ครับ ที่นั่นเป็นน้ำตกที่ไม่มีชื่อเสียงเหมือนแห่งอื่นมาก่อน แต่ปัจจุบันนี้กำลังอยู่ในระยะฟื้นฟูตกแต่งให้งดงาม เพื่อใช้เป็นสถานที่สำหรับท่องเที่ยวพักผ่อนอย่างแท้จริง ให้สมกับที่จังหวัดตากจะเป็นศูนย์พัฒนาในเวลาต่อไป ถ้ามีน้ำตกแล้วก็ดิฉันชอบมากค่ะ คิดว่าที่นั่นดิฉันจะได้ลูบหน้าลูบตาได้อย่างสบายโดยไม่ต้องรบกวนท่านผู้ใดในที่นี้ งั้นเราแวะรับประทานอาหารกันเสียก่อนเถอะ พูนทวีอนุโลมตามความประสงค์ของหญิงสาวอย่างง่ายดาย เขาจอดรถลงที่หน้าร้านอาหารมีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง และสั่งอาหารที่คิดว่าเธอจะชอบ ความเอาอกเอาใจอย่างสุภาพอ่อนโยนของพูนทวี ประกอบกับรสอาหารอันอร่อยอร่อยทำให้รจนาไฉนลืมความขุ่นหมองมัวไปได้ชั่วขณะ ยิ่งเมื่อเธอได้ยินเสียงน้ำตกซัดซ่ากับโขดหิน ดังชัดเจนขึ้นทุกขณะที่รถแล่นใกล้เข้าไป เธอก็ยิ้มอย่างตื่นเต้น เหมือนเด็กๆเห็นของต้องใจ แหม เราจะอยู่นานๆได้ไหมคะ ได้สิครับ พูนทวีตอบอย่างเอ็นดู เราจะอยู่ที่นี่ได้นานเท่าที่ใจเราปรารถนายังไงล่ะ กล่าวจบ รถก็มาถึงด่านพักผ่านเข้าบริเวณน้ำตกพอดี พูนทวีโผล่หน้าออกไป ยกนิ้วเป็นเชิงทักทายแกมขออนุญาตจากเจ้าหน้าที่ ในเพิงพักร้อนแบบชาวป่า และนำรถผ่านเข้าไปภายใน รจนาไฉนมองปราดเดียวก็พบธารน้ำใสไหลรินเซาะซอกหินอยู่ด้านซ้ายมือ ข้างๆสายธารนั้นเต็มไปด้วยพุ่มพฤกษ์อันสดชื่น เขียวขจี ต้นไม้ใหญ่หลายชนิด ซึ่งเป็นสมบัติของป่าธรรมชาติ มีป้ายแขวนบอกชื่อไว้ให้ชาวเมืองรู้จัก โดยไม่ต้องลำบากไต่ถามผู้รู้อีก ที่นี่เขาเรียกกันว่า ตกหนึ่งครับ จากที่นี่มีทางรถไต่ขึ้นไปถึงตกสอง ซึ่งอยู่บนไหล่เขาสูงขึ้นไปกว่านี้อีก ต่อจากนั้นต้องเดินลงขึ้นไปตามตกสาม แต่ตามความเห็นของผมสำหรับวันนี้มาถึงบ่ายมากเสียแล้ว ถ้าเดินขึ้นไปถึงตกสามจริงๆ คุณจะเหนื่อยเกินไป เพียงแค่ตกสองก็เห็นจะพอ เอาไว้โอกาสหน้าจึงค่อยมากันใหม่ดีกว่า มาถึงเช้าๆกว่านี้ จะได้มีเวลาพักตอนบ่ายดีไหม เมื่อผู้ชำนาญแนะนำเช่นนั้น ก็เห็นจะต้องตอบว่าดีสิคะ พูนทวียิ้ม แต่ผู้ชำนาญก็จะต้องแนะนำต่อไปอีกหน่อยว่า ไอ้ตกสองนั่นน่ะ มันร้อนกว่าตกหนึ่ง ไม่มีสุมทุมพุ่มพฤกษ์ให้นั่งเล่นนานๆ เพราะฉะนั้นคุณต้องตัดสินใจว่าจะให้ผมขับรถขึ้นไปถึงตกสองแล้วกลับมานั่งเล่นที่นี่ จนกว่าเราจะกลับบ้านดี หรือเราจะนั่งพักกันอยู่ที่นี่จนนึกอยากจะกลับบ้าน จึงจะขึ้นไปดูบนโน้นแล้วล่องกลับเลย เอ พ่อเลี้ยงว่าอย่างไหนดีกว่ากันล่ะคะ อย่างไหนก็ดีทั้งนั้นแหละ ถ้ามันเป็นความพอใจของคุณ แหม ตามใจดิฉันอย่างนี้อีกหน่อยก็เสียเด็กกันเท่านั้นเอง รจนาไฉนบ่นอ่อยๆ ไม่ใช่เป็นเรื่องของการตามใจอย่างไร้เหตุผล พูนทวีอธิบายเรียบๆ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับความตื่นเต้นของคนมาเที่ยวต่างหาก ถ้าคุณตื่นเต้นมาก อยากเห็นทุกแง่ทุกมุมให้ชัดเจน ในนาทีแรกที่มาถึง ผมเป็นคนนำเที่ยวก็ต้องสนองตอบความตื่นเต้นของคุณ แต่ถ้าคุณยังขอโทษ ยังขุ่นใจเกินกว่าจะบรรเทาได้ด้วยธรรมชาติ อยากจะระบายทุกข์ร้อนในใจออกมาให้หมด เราก็ควรจะนั่งคุยกันที่นี่ดีกว่า เวลาจะกลับจึงค่อยขึ้นไปข้างบน แหม คุณพูนทวียังไม่ลืมอีกหรือคะ ว่าดิฉันกำลังขุ่นใจ ผมไม่เคยลืม ไม่เคยคิดจะลืมด้วยสิว่า วันนี้คุณถูกทำร้ายจิตใจอย่างรุนแรงเพียงไหน แต่ดิฉันอาจจะตื่นเต้นกับเจ้าตกสองอะไรนั่นมากเหมือนกัน ในที่สุดหญิงสาวก็ตัดสินใจ เธอไม่ควรปล่อยให้ความหม่นหมองเป็นเจ้าของจิตใจมากนัก พูนทวีได้ทำตนเป็นผู้นำเที่ยวที่ดีที่สุดมาแล้ว เธอควรจะตอบแทนความดีของเขาด้วยการให้ความสนใจแก่สถานที่ที่เขาพามาตามสมควร เขาจะได้ปลาบปลื้มว่าได้ทำความพอใจให้แก่เธอ เราขึ้นไปดูให้ถึงตกสองนั้นก่อนเถอะค่ะ แล้วค่อยกลับมาที่นี่ ตกลง ตลอดระยะทางที่เคี้ยวคดไปตามไหล่เขา แม้จะรู้ว่าพูนทวีขับรถอย่างระมัดระวังเป็นที่สุดแล้ว รจนาไฉนก็ไม่วายนั่งตัวแข็งเป็นบางครั้ง เพราะความหวาดเสียว แต่ทุกครั้งเช่นเดียวกัน เมื่อผ่านที่ตรงนั้นมาแล้ว เธอเป็นต้องชะโงกหน้ากลับไปดูอีก พอถึงน้ำตกชั้นสอง ซึ่งมีเสียงน้ำตกดังสนั่นกว่าชั้นหนึ่ง เธอก็อุทานเบาๆด้วยความตื่นเต้น แหม เสียงดังจังนะคะ ยังไม่ทันเห็นเลยว่ามันตกสูงสักเพียงไหน ยังดังถึงเพียงนี้แล้ว ลงสิครับ แล้วเดินไปตามทางที่เขาทำลูกศรชี้ไว้ให้ อีกครู่เดียวคุณก็จะเดินไปถึงที่มาของเสียงนั้น หญิงสาวทำตามอย่างว่าง่าย ความงดงามอย่างบริสุทธิ์ของบริเวณป่า บวกกับละอองน้ำอันเยือกเย็น ก็ช่วยให้ความรุ่มร้อนในใจของเธอ ผ่อนคลายลงได้เป็นอย่างมาก จนกระทั่งเมื่อพูนทวีพาเธอกลับมานั่งพักที่ตกหนึ่ง เขาก็เห็นแววตาของเธอแจ่มใสเกือบเท่าเดิม ทำให้ชายหนุ่มยิ้มด้วยความพอใจ น้ำเย็นๆค่ะ หญิงสาวลดเท้าจากท่านั่งพับเพียบลงไปแหย่น้ำเล่น เป็นธรรมดาครับ มันไหลผ่านหินอยู่ตลอดปีตลอดชาติอย่างนี้ ก็ต้องเย็นเป็นธรรมดา พูนทวี เอนกายเอกเขนก ขอโทษนะครับ ผมเป็นคนหลังยาว โธ่ เชิญเถอะค่ะ หลับสิคะ ไม่หลับแน่เชียวครับ เดี๋ยวตื่นขึ้นมาไม่เห็นคุณ รับรองว่าดิฉันไม่หนีไปไหนแน่ ผมไม่กลัวคุณหนีกลับก่อน แต่ผมกลัวนางไม้จะลักตัวคุณไปซ่อนต่างหาก รจนาไฉนหัวเราะเบาๆ แหม น่ากลัวนางไม้แถวนี้คงจะมีบริวารหญิงหลายร้อยคนแล้วสินะคะ พูนทวีถอนใจยาว เป็นอะไรคะ ผมโล่งใจที่เห็นคุณรื่นเริงขึ้น หญิงสาวหน้าเศร้าลงทันที ดิฉันก็เห็นจะต้องอาศัยความกรุณาปราณีของคุณพูนทวี เพื่อสร้างความรื่นเริงอีกหลายครั้งละค่ะ ด้วยความเต็มใจอย่างยิ่ง และสำหรับเดี๋ยวนี้ ถ้าคุณไม่รังเกียจหรือไม่เป็นการทรมานจิตใจจนเกินไปนัก คุณคงไม่ลืมว่าคุณจะเล่าเหตุแห่งความทุกข์ให้ผมฟัง คุณอยากทราบไปให้รกสมองทำไมคะ รจนาไฉนก้มหน้าลงถามเสียงแผ่ว อย่าคิดอย่างนั้น ถ้าคุณจะถือว่าผมเป็นเพื่อนแท้ของคุณในเวลาต่อไป วันนี้ผมได้ทราบพฤติการอะไรหลายอย่างที่ปัดกำลังทำลงไปอย่างน่าตำหนิ จนผมรู้สึกว่าเป็นความจำเป็นที่ผมควรจะได้ทราบความจริงทุกๆอย่างของคุณ เพื่อว่าจะต้องมีการตัดสินใจบางอย่าง ผมจะได้ตัดสินใจได้ถูกต้อง เอ๊ะ คุณพูนทวีมีอะไรจะตัดสินใจเกี่ยวแก่ดิฉันเหรอคะ หญิงสาวถามอย่างสงสัย ชายหนุ่มอึกอัก ผมพูดเผื่อเอาไว้นะครับ อย่าเพิ่งถามเลย ว่าแต่คุณเถอะ พร้อมที่จะเล่าความจริงให้ผมฟังบ้างหรือยัง ถ้าคุณต้องการทราบจริงๆดิฉันก็จะเล่าค่ะ ไม่ใช่อยากเรียกร้องความเห็นใจจากใครหรอกนะคะ เพียงแต่หวังว่า บางทีคุณอาจจะได้เรียนรู้ความแปลกประหลาดในความคิดของมนุษย์เราเพิ่มขึ้นบ้างก็ได้ รจนาไฉนนิ่ง ใคร่ครวญอยู่ครู่หนึ่ง ราวกับจะนึกหาประโยคต้นที่เหมาะสมที่สุด เราแต่งงานกันด้วยความไม่เต็มใจทั้งสองฝ่ายค่ะ นั่นน่ะสิ พูนทวีผงกตัวลุกขึ้นจากอาการนอนครึ่งนั่งครึ่งทันที ผมไม่เห็นจำเป็นจะต้องมีการแต่งงานเกิดขึ้น ในเมื่อทั้งสองฝ่ายก็ไม่เต็มใจ ถ้าเป็นเฉพาะฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดก็ยังน่าเห็นใจบ้าง แต่นี่ผมคิดว่าทั้งเขาทั้งคุณไม่ได้อยู่ในฐานะที่ผู้ใหญ่บังคับจับแต่ง ไม่มีใครบังคับเราหรอกค่ะ แต่เราอยู่ในฐานะที่พูดไม่ออกด้วยกันทั้งคู่ โปรดเล่ารายละเอียดให้ผมฟังได้ไหมครับ ผมงงเต็มทีแล้ว มีข้อตกลงกันไว้แต่ครั้งไหนดิฉันก็ไม่ทราบ ว่าลูกชายของคุณแม่ที่นี่ ว่าลูกชายของคุณแม่ที่นี่เป็นคู่มั่นหมายกับลูกสาวของคุณพ่อคุณแม่ดิฉัน นัยยะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับบุญคุณที่ฝ่ายดิฉันจะปฏิเสธเสียไม่ได้ เมื่อคุณแม่คุณปัดติดต่อไป คุณพ่อดิฉันท่านก็จำต้องยอมปฏิบัติตามข้อตกลงนี้ คุณเป็นลูกสาวคนเดียวของคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหม รจนาไฉนนิ่งอั้น แววตาเพิ่มความเจ็บช้ำเศร้าหมองยิ่งขึ้น ลูกสาวคนเดียวของคุณพ่อคุณแม่ดิฉันชื่อโลมฤทัยค่ะ หมายความว่าโลมฤทัยเป็นลูกที่แท้จริงของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ คุณพูนทวี ส่วนดิฉันเป็นเพียงลูกบุญธรรมที่ท่านขอมาเลี้ยงไว้จากโรงพยาบาลเท่านั้น เธอหัวเราะอย่างขมขื่น ดิฉันเองก็เพิ่งจะรู้ความจริงเมื่อก่อนหน้าที่เราจะแต่งงานกันนี่เอง ทั้งๆที่เคยสงสัยมาหลายครั้งหลายหนว่าทำไมนะ คุณแม่ท่านจึงรักดิฉันน้อยกว่าน้องมากมายนัก ถ้าคุณเป็นเพียงลูกบุญธรรม คุณไม่น่าจะต้องรับผิดชอบกับหนี้บุญคุณ ระหว่างคุณพ่อคุณปัดกับคุณพ่อของคุณนะสิ ดิฉันก็น่าจะได้รับโอกาสเอาตัวรอดอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ แต่ดูเหมือนโลกจะกำหนดมาแล้วอย่างแน่นอนนี่คะว่า ลูกบุญธรรมจำเป็นจะต้องมีเลือดกตัญญูที่เข้มข้นยิ่งกว่าลูกที่แท้จริง หมายความว่าคุณถูกบังคับให้แต่งงานกับปัดแทนลูกสาวตัวจริงงั้นใช่ไหม ก็ไม่มีใครบังคับหรอกค่ะ เพียงแต่น้องสาวเขาเข้ามาบอกดิฉันถึงกำเนิดที่แท้จริงว่า ดิฉันเป็นเพียงลูกบุญธรรม ไม่มีทรัพย์ ไม่มีสิทธิ์ใดๆ ในทรัพย์มรดกทุกชิ้นของคุณพ่อคุณแม่ แม้แต่สิทธิ์ที่จะดื้อดึงอยู่ต่อไปในบ้าน เพื่อคอยแย่งชิง แบ่งครึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ควรจะเป็นของเขา รจนาไฉนน้ำตาคลอ เมื่อเน้นคำอธิบายทุกคำออกมาอย่างยากเย็น คุณก็เลยตกลงเป็นตัวแทนของเขา แต่งงานกับปัดงั้นใช่ไหม หญิงสาวหันขวับมามองเขาอย่างตระหนกตกใจ แต่ดูเหมือนพูนทวีจะลืมตัวชั่วขณะ เพราะความขุ่นเคืองเพาะขึ้นในจิตใจของเขาอย่างรวดเร็วจนไม่อาจยับยั้งไว้ได้ เขาถามต่อไปด้วยเสียงห้วนๆว่า คุณแต่งงานกับเขาด้วยความหวังจะแสวงหาสิทธิ์ที่ถูกต้องใช่ไหม หมายความว่ายังไงคะ รจนาไฉนหน้าซีดเผือด ก็หมายความว่าเมื่อคุณแต่งงานกับเขาเป็นภรรยาของเขา คุณก็มีสิทธิ์ในทรัพย์สินทุกอย่างร่วมกับเขานะสิ คุณพูนทวี รจนาไฉนร้องอุทานอย่างเจ็บปวด โอ้ อาจจะเป็นเพราะดิฉันตัดสินใจผิดอย่างนี้กระมัง ใครๆจึงพากันดูหมิ่นดิฉันนัก น้ำเสียงอันร้าวรานของรจนาไฉนทำให้พูนทวีรู้สึกตัว เขาฉวยมือเธอไปกุมไว้แน่น ปากก็พร่ำขอโทษแทบจะฟังไม่รู้เรื่อง รจนาไฉนโปรดอภัย ผมไม่ได้คิดจะดูหมิ่นคุณเลย ยกโทษให้ผม หญิงสาวไม่ตอบ ซึ่งทำให้ชายหนุ่มหมกมุ่นยิ่งขึ้นอีก อย่าโกรธผมเลย ผมเป็นบ้าไปชั่วขณะ โปรดเล่าต่อไป และโปรดเชื่อว่าผมเป็นเพื่อนของคุณเสมอ ไม่มีวันจะเห็นคนอื่นดีไปกว่าได้อย่างแน่นอน รจนาไฉนเม้มปาก มองดูเขาอย่างไม่เข้าใจ แต่เธอก็เล่าต่อไปว่า คำพูดทุกคำของลมฤทัยทำให้ดิฉันได้รู้ถึงจิตใจของเธอ เขารู้มานานแล้วว่าดิฉันไม่ใช่พี่สาวร่วมสายโลหิตของเขา เขาจึงไม่รักไม่เคารพดิฉันเท่าที่ควร เขาเห็นดิฉันเป็นแมลงไร้ประโยชน์ที่คอยแทะคอยใช้ทรัพย์สมบัติของเขาอยู่ตลอดเวลา ความคิดที่คนอื่นมีต่อเราเช่นนี้ทำให้เราเจ็บปวดมาก คุณเข้าใจไหมคะ ครับ ผมเข้าใจ คุณรู้ความจริงอย่างรวดเร็วเกินไป แต่นั่นเพียงแต่สร้างความเจ็บปวดให้ดิฉันเท่านั้นนะคะ ยังไม่ใช่เหตุที่ทำให้ดิฉันตัดสินใจตกลงแต่งงาน พูนทวีถามเธอด้วยสายตาแทนคำพูด ลำคอของเขาแห้งผากด้วยความเมตตาสงสาร ซึ่งพากันหลั่งล้นออกมาอย่างมากมาย ดิฉันบอกกับลมฤทัยว่า ดิฉันยังหวังในความกรุณาของคุณแม่ว่าท่านจะไม่บังคับดิฉันเป็นอันขาด แต่แม่น้องสาวกลับหัวเราะเยาะใส่หน้าว่าดิฉันโง่มาก ทำไมนะ ดิฉันจึงไม่คิดเฉลียวใจเสียบ้างว่าคุณแม่เองเขามาเจรจากับดิฉันก็เพราะคุณแม่ต้องการเสือกใส่ดิฉันไปให้พ้นบ้าน ท่านกลัวคุณพ่อจะยกทรัพย์สินให้ดิฉัน ท่านกลัวลูกที่แท้จริงของท่านจะถูกตัดทอนผลประโยชน์ลง รจนาไฉนสะอื้นเฮือก ไม่รู้สึกตัวเลยว่าเธอถูกรวบตัวไปโอบไว้อย่างแนบแน่น พูนทวีกระซิบกระซาบด้วยเสียงสั่นเครือว่า รจนาไฉน ผมเข้าใจแล้วว่าเหตุไรคุณจึงต้องแต่งงานกับชายใจหินอย่างปัด ค่ะ และเพราะเหตุนี้เหมือนกัน ดิฉันจึงต้องจากผู้ชายที่ดีที่สุดมาเสีย เจ้าของจดหมายที่ดิฉันให้คุณอ่านไงคะ เขาคือประวุฒิ วุฒิศักดิ์ค่ะ เขาเป็นผู้ชายที่ผู้หญิงควรจะรักทีเดียวละค่ะ พ่อเลี้ยง แต่พูนทวีหูอื้อ ผู้หญิงคนนี้แต่งงานกับปัด ในขณะที่หัวใจของหล่อนรักประวุฒิ วุฒิศักดิ์ และเดี๋ยวนี้หล่อนอยู่ในอ้อมกอดของเขา โลกนี้ช่างวุ่นวายเสียจริงๆ